เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม วันนี้กับรอบค่ำนะครับเรามากันที่เรื่องตลาดซื้อขายกันก่อนมากันที่ข่าวแรกเลยครับกับดีลของรัสมอยลุนกองหน้าจากอาตาลันตาวันนี้รายงานล่าสุดของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้ออกมาเผยว่ารัสมุสฮอยลุนมีความตั้งใจอย่างมากเลยครับที่อยากจะย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เขาได้ให้ทาง Sport Entertainment Group หรือว่าบริษัทดูแลผลประโยชน์เดียวกันกับเอริค เทนฮากนะครับให้เข้ามาทดลองการดูแลเป็นระยะเวลาประมาณ สาม เดือนและหากว่ายังย้ายมาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดไม่ได้ก็พร้อมจะหาบริษัทอื่นเข้ามาดูแลแทนทันทีครับในขณะเดียวกันทางโรมาโน่ก็เผยเพิ่มเติมนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเคยพยายามคุยเกลี้ยกล่อมกับทางรัสมุสฮอยลุนนะครับถึง สาม ครั้งด้วยกันแต่นักเตะก็ยืนยันความต้องการอย่างชัดเจนนะครับว่าต้องการย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงของเราเท่านั้นเพียงแค่สโมสรเดียวเลยครับนอกจากนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมมาด้วยนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อตาลันตากำลังจะเตรียมเอกสารให้แล้วเสร็จกันภายในวันนี้เลยครับและตัวราสมุสฮอยลุนนะครับจะบินมาตรวจร่างกายและก็เซ็นสัญญากันในช่วงต้นสัปดาห์ที่จะถึงนี้เลยครับรายงานต่อมาของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับกับเรื่องของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกและก็เฟลดดูจากรายงานระบุว่าทางแมนยูไนเต็ดนะครับพยายามจะหาข้อตกลงการย้ายทีมของเฟลดให้จบภายในสัปดาห์นี้ครับและก็เช่นเดียวกันกับในรายของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกซึ่งคาดว่าจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมเมื่อกลับมาจากทัวร์ที่สหรัฐอเมริกาครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ The Atlantic กันบ้างวันนี้จากรายงานนะครับเผยว่าเดวิดมอยส์กุนซือใหญ่ของเวสต์แฮมนะครับยังคงสนใจจะดึงตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามก็ต้องดูท่าทีของบอร์ดบริหารของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับว่าจะผลักดันดีลนี้ให้กับเดวิดมอยส์หรือไม่ครับหลังจากที่แมนยูไนเต็ดยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าต้องการค่าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยครับนอกจากในดีลของแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วนะครับวันนี้ The Atlantic ก็ยังรายงานเพิ่มเติมว่าในช่วงที่ผ่านมาเวสต์แฮมยังไม่เคยมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการเข้ามาซื้อตัวสกอตต์แม็กโทมิเน่ไปร่วมทีมแต่อย่างใดนะครับถึงแม้ว่าตัวนักเตะจะเป็นที่ชื่นชอบของเดวิดมอยส์มากแค่ไหนก็ตามโดยตอนนี้เวสต์แฮมก็มองหาทางเลือกอื่นเผื่อไว้ด้วยครับแต่แน่นอนว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่ก็เป็นหนึ่งในลิสต์ที่พวกเขาอยากจะได้ตัวไปร่วมทีมเช่นกันรายงานต่อมาของโรมาโน่นะครับกับเรื่องของโซฟิยันอัมราบัตกองกลางจากฟิออเรนติน่าวันนี้จากรายงานครับระบุว่าทางแมนยูไนเต็ดยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับการดึงตัวโซฟิยันอัมราบัตแต่อย่างใดนะครับแต่มันก็ชัดเจนว่าตอนนี้ตัวอัมราบัตเป็นเป้าหมายหลักของแมนยูไนเต็ดไปแล้วหลังจากเพิ่งจะคว้าตัวรัสมุสฮอยลุนมาจากอาตาลันตาได้สำเร็จนะครับโดยหลังจากนี้แมนยูไนเต็ดจะเข้าสู่การเจรจากับฟิออเรนติน่านะครับเพื่อหาทางออกกับดีลของโซฟิยันอัมราบัตกันต่อไปมากันที่ข่าวต่อไปนะครับแวะมาที่เรื่องของเมสันกรีนวูดกันเล็กน้อยวันนี้รายงานจาก Sunspot นะครับที่ออกมาเผยว่าเมสันกรีนวูดยังคงมีความต้องการค้าแข้งอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปครับถึงแม้ว่าอนาคตของเขากับทีมนั้นยังไม่มีความแน่นอนก็ตามซึ่งจากแหล่งข่าวนะครับก็ระบุเพิ่มเติมว่ากรีนวูดได้เรียนรู้อะไรมากมายแล้วครับและตอนนี้เขาก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วด้วยและยิ่งกับการได้เป็นพ่อคนนะครับก็ยิ่งทำให้เมสันกรีนวูดตระหนักดีว่าฟุตบอลน่ะสำคัญต่อชีวิตของเขามากแค่ไหนครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเกมปรีซีซั่นนัดต่อไปของกองทัพปีศาจแดงของเราครับโดยการลงสนามเจอกับดอร์ทมุนด์วันพรุ่งนี้เช้านะครับเวลา แปดโมงตรงโดยเกมนี้จะเล่นที่สนามกลางอัลลีไจแอนท์สเตเดียมนะครับและก็ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง สาม plus หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ดูผ่านทางเว็บไซต์สโมสรก็ได้ครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของกุนซือใหญ่อย่างเอริค เทนฮากที่ได้ออกมาพูดถึงมาคัส แรชฟอร์ดนะครับว่าผลงานการยิงประตูในซีซั่นก่อนนั้นถือว่ายังดีไม่พอเท่าไหร่ครับและในซีซั่นที่ถึงนี้เขาก็ตั้งความหวังไว้กับแรชฟอร์ดไว้สูงมากด้วยและผลงานก็จะต้องดีกว่าในซีซั่นที่ผ่านมาด้วยเช่นกันครับโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงมาคัส แรชฟอร์ดเอาไว้ว่าสำหรับมาคัส แรชฟอร์ดแล้วเราคาดหวังในตัวเขาไว้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะเราหวังว่าเขาจะยกระดับการเล่นของเขาได้ในซีซั่นที่จะถึงนี้แน่นอนว่ากับซีซั่นที่ผ่านมาเขามีปีที่ดีเยี่ยมมากจริงๆเขายิงไป สามสิบ ประตูและก็มีผลงานโดยรวมที่ใช้ได้แต่สิ่งดังกล่าวนั้นไม่ได้รับประกันว่าในซีซั่นที่จะถึงนี้เขาจะมีผลงานเหมือนกับในซีซั่นก่อนดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องถูกต้องเหมือนกันหมดนะและที่สำคัญนั้นเขาจะต้องดีกว่าเดิมด้วยทั้งพื้นฐานของเขาการวางรากฐานทัศนคติการใช้ชีวิตและก็รวมถึงความคลั่งไคล้ในฟุตบอลของเขาด้วยแต่นอกเหนือจากนั้นเขาเองก็ยังต้องทำงานหนักในเกมฟุตบอลของเขาด้วยเช่นกันนะทำงานหนักในแนวทางการเล่นของเขาซึ่งก็เพื่อตัวเขาเองนั่นแหละในตอนนี้เราต้องมองไปที่เป้าหมายของเรานะและผมก็เชื่อว่ามาคัส แรชฟอร์ดกำลังอยู่ในโมเมนต์นี้เขาต้องการทำได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งเป้าเอาไว้ซึ่งเขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขาสามารถทำสถิติในเรื่องการยิงประตูของตัวเองให้ได้มากกว่าซีซั่นก่อนและสำหรับตัวเขาเองแล้วผมเชื่อว่าเขาต้องการจะทำแบบนั้นให้ได้นะเพื่อก้าวไปอีกขั้นและก็ทำประตูให้ได้มากกว่าซีซั่นก่อนซึ่งมันแน่นอนว่าเราคาดหวังในตัวเขาไว้มากจริงๆหลังจากนั้นเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับว่าในซีซั่นที่ผ่านมานั้นเขาได้วางรากฐานแนวทางการเล่นของเขาให้กับสโมสรไปบ้างแล้วครับและก็เชื่อว่าในซีซั่นที่จะถึงนี้ทีมจะตอบรับไอเดียของเขาได้มากกว่าเดิมด้วยโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อกับเรื่องนี้ว่าผมคิดว่าความแตกต่างก็คือเมื่ออ้างอิงจากในปีที่แล้วตอนนี้เรามีรากฐานที่ดีกว่าอย่างแน่นอนกับทีมชุดนี้เพราะเราได้สร้างรากฐานเมื่อซีซั่นก่อนแล้วดังนั้นเราสร้างทีมชุดนี้ขึ้นมาทั้งเรื่องของแนวทางการเล่นและก็ทัศนคติในตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เราต้องนำผู้เล่นที่เหมาะสมเข้ามาสู่ทีมและก็ต้องยกระดับมาตรฐานในทีมของเราให้สูงมากขึ้นกว่าเดิมกับในช่วงซัมเมอร์นี้เราได้นำนักเตะที่เหมาะสมเข้ามาสู่ทีมได้แล้วก็คืออังเดรโอนาน่าและก็เมสันเมาส์ตอนนี้เราโฟกัสไปที่กองหน้านะและผมก็หวังว่าเราจะมีข่าวดีในเร็ววันนี้ด้วยมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของเจ้าหนูฟากุนโดเปลลิสตรีกันบ้างนะครับที่ได้ออกมาระบุว่าการฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นนี้ค่อนข้างหนักอย่างมากครับแต่เขาก็เข้าใจดีว่าในการเตรียมทีมสำหรับซีซั่นใหม่ที่จะถึงนี้พร้อมกับยอมรับนะครับว่าตอนนี้เขาตั้งตารอกับซีซั่นใหม่ที่จะเริ่มต้นขึ้นนี้แทบจะไม่ไหวแล้วครับโดยฟากุนโดเปลลิสตรีนะครับได้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวผ่านทางเว็บไซต์สโมสรว่า การที่เรามาทัวร์ที่นี่ที่สหรัฐอเมริกาถือว่ามันสำคัญมากๆเลยนะ เพราะช่วงปรีซีซั่นเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเตรียมทีมให้พร้อมสำหรับทั้งซีซั่นใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าเรากำลังฝึกซ้อมกันอย่างหนัก บางครั้งก็ต้องบอกว่าหนักมากจริงๆ แต่มันก็สำคัญต่อเรามากด้วยนะ เพราะนั่นคือวิธีเดียวที่เราจะประสบความสำเร็จได้ในซีซั่นที่จะถึงนี้ และเราก็คาดหวังกับมันไว้มากซะด้วย ถ้าคุณไม่ฝึกซ้อมอย่างหนักในช่วงปรีซีซั่นมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะที่คุณจะประสบความสำเร็จได้นะ ตอนนี้เราฝึกซ้อมกันอย่างหนักและพยายามจะสนุกกับมัน และก็หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่เราคาดหวังก็แล้วกัน หลังจากนั้นฟากุนโด เปลลิสตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับ หลังจากที่เขามีโอกาสได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกไปบ้างแล้วในซีซั่นก่อน ซึ่งเขาก็ได้เปรียบเทียบนะครับกับการลงสนามในศึกลาลิกาสเปนที่ผ่านมา และก็ในเวทีพรีเมียร์ลีกว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างโดยฟากุนโด เปลลิสตรีนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงเรื่องนี้ว่าการไปเล่นยังลาลิก้าในกรณีของผมนั้นถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างมากเลยล่ะ เพราะมันช่วยผมพัฒนาในการเล่นอย่างมากในฐานะนักเตะ และเข้าใจมากขึ้นว่าฟุตบอลยุโรปเนี่ยเป็นอย่างไร และก็เล่นกันอย่างไรด้วย กับช่วงเวลานี้ผมอยู่ที่แมนเชสเตอร์ และตอนนี้ผมก็ตั้งตารอที่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นลีกที่ดีสุดในโลก แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าการยืมตัวที่ผ่านมาของผมนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากจริงๆ กับเรื่องของความแตกต่างนั้นต้องบอกว่าในพรีเมียร์ลีกนั้นต้องใช้พลังงานมากกว่า แต่เรื่องของประสบการณ์ก็มีความสำคัญมากด้วยเช่นกันนะ และคุณจะได้รับประสบการณ์เพศต่างๆ จากที่คุณเล่นมาและสะสมมันไว้ แล้วคุณก็ต้องนำมาพัฒนาปรับปรุงตัวคุณเองต่อไป ในการที่มาทัวร์กับสโมสรที่อเมริกาในครั้งนี้ต้องบอกว่าแฟนบอลของเราช่างน่ารักจริงๆ เมื่อเราออกจากที่พักเราจะเห็นว่ามีแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดแทบจะทุกที่เลยล่ะ ทั้งนอกโรงแรมในโรงแรมนอกสนามซ้อม ซึ่งคุณจะรู้ได้ทันทีเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยิ่งใหญ่มากแค่ไหน ดังนั้นเราจะพยายามโชว์ผลงานออกมาให้ดีที่สุดต่อหน้าแฟนบอลของเราที่นี่ และก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการได้ดูเราลงสนามด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม